ทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนปลอดภัยมากที่สุดในกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเมืองหลวง ทุกวันนี้อาชีพผมเป็นตำรวจผมจับ คนร้ายเนี่ยกลางอากาศทั้งนั้นจากกล้อง ซี ซี ที วี ทั้งนั้น คือจริงๆแล้วอย่างที่ผมเรียนนะครับว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยจะจะบริหารอะไรก็แล้วแต่มันมีอยู่สองอย่าง จะบริหารประเทศก็เหมือนกันแก้ปัญหากับการพัฒนาเมือง แก้ปัญหากับการพัฒนาประเทศ เราโฟกัสมาที่กรุงกรุงเทพมหานครอย่างเมืองหลวงดีกว่านะครับปัญหาในกทมเนี่ยมีเยอะแยะมากมายหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะ น้ำท่วมพื้นที่ปลอดภัยพื้นที่สีเขียว การจราจรจราจรเยอะแยะไปหมดสิ่งที่ที่จะต้องพูดอันดับแรกของผม ในความคิดของผมที่จะต้องพูดว่าผมก็ต้องแสดงนโยบายในสิ่งที่การ ให้ความปลอดภัยกับคนกรุงเทพมหานครเป็นหลัก เพราะฉะนั้นทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนปลอดภัยมากที่สุดในกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเมืองหลวงผมได้ชูนโยบายเรื่องกล้อง ซี ซี ที วี แสงสว่าง ที่ซุ่มเสียง ที่รกร้างว่างเปล่าอย่างเงี้ยทุกอย่างเนี่ยเราทำทำไปพร้อมๆกันเลยอย่างน้อยต้องมีล้านห้าถึงสองล้านตัวถึงจะถือว่าเรียกว่าปลอดภัยจริงๆทุกวันนี้อาชีพผมเป็นตำรวจผมจับคนร้ายเนี่ยกลางอากาศทั้งนั้นจากกล้อง ซี ซี ที วี ทั้งนั้นในคดีใหญ่ๆ ส่วนใหญ่จะจับทางกล้อง ซี ซี ที วี ทั้งนั้น และผมเชื่อว่าในอนาคตก็ยังเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนพี่น้องประชาชนอยู่ในเรื่องความปลอดภัย ต่างๆอุบัติเหตุยกตัวอย่างอย่างหมอกระต่ายเนี่ยเราก็เห็นรถอยู่แล้วกล้องมันฟ้องอยู่แล้วถูกไหมสิ่งเหล่านี้ประกอบกับแสงสว่างนะครับอันไหนที่แสงสว่างน้อยเราก็เติมกันไปอันไหนที่มันต้นไม้ที่มันบังอะไรก็แล้วแต่วิวทัศน์เนี่ยก็ต้องตัดให้เรียบร้อยแค่นั้นเองที่นี่คือความปลอดภัย สิ่งที่ประชาชนต้องการมากที่สุดคือความปลอดภัย ถามว่าทุกวันเนี่ย ยามที่พวกเราหลับกันอยู่เนี่ย ใครเฝ้าได้ดีที่สุดไม่ใช่รปภนะก็ส่วนหนึ่งแต่กล้องเนี่ยถ้าเรามีกล้อง หนึ่งล้านห้าแสนตัวถึงสองล้านตัวเนี่ยผมเชื่อว่า ทุกคนเนี่ย สบายใจขึ้นเยอะเยอะมากๆผมเองก็สบายใจในฐานะที่ผมเป็นตำรวจและผมลงพื้นที่ผมลงหลายพื้นที่มากผมถึงได้ได้ได้รณรงค์อยากจะทำมากเรื่องความปลอดภัยในกรุงเทพมหานคร ถ้าในได้ลงผู้ว่ากทมผมก็จะชูอันนี้เป็นเป็นอันดับแรกเลย ผมพูดมาตลอดคนกรุงเทพมหานครเนี่ยคือ แก้ปัญหากับการสร้างสร้างเมืองกล้องก็คือเป็นการสร้างเหมือนกันสร้างความปลอดภัย มีอีกหลายหลายอย่างที่จะต้องสร้าง